บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มาแล้วพี่น้องเลขมีที่มา วันจันทร์ที่สิบสองพฤษภาคมสองห้าหกแปด มาเบิ่งผลมือวันศุกร์พี่น้องมือวันศุกร์มันออก บนมันออก ห้าหนึ่งแปดล่างคือ แปดห้านะพี่น้องเนาะ งวดมือวันศุกร์ก็เลขมีที่มาเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นติดธุระเพิ่นติดงานของเพิ่น เพิ่นบ่ได้อยู่บ้านนะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้อยู่บ้านเพิ่นก็เลยบ่ได้ส่งมาให้ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง งวดที่แล้วบ่ได้เอางวดนี้ งวดมาแรกนี่ เพิ่นติดธุระเพิ่นเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้เพิ่นบ่ได้อยู่บ้านนะนะเว้าง่ายๆโลด เพราะว่าเลขมีที่มาเพิ่นก็ให้มาโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะละ สองสามปีละสองปี บ่มีเบอร์บ่มีเบอร์เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ LINE เป็นหยังจังว่ามีแต่ LINE เพราะว่า add ลงไปจั่งซี้ อืม add ลงเบอร์เข้ากลุ่มฟรี ไอ ดี LINE มาได้ เพิ่นก็กดมาเป็นหมู่เป็นพวกก็คือ ส่งแนวทางให้มาตลอดนะพี่น้องอืม อันนี้คันมันเข้ากลุ่มก็เข้ากลุ่มฟรีนะพี่น้อง ท่านพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใด มีแนวทางก็ส่งมาจั่งซี้นะเพิ่นก็เลยส่งมาให้ หลายพี่น้องที่เพิ่นส่งมาให้คืออาจารย์ไก่จั่งซี้ก็ส่งมาให้ เซียนมืดจั่งซี้เขาเจ้าก็ส่งมาให้ทาง LINE ปู่ขอนแก่นไปจั่งซี้เนาะพี่น้องโอ้ยหลายพี่น้องเพิ่นส่งให้แนวทางมาให้ มีแต่เพิ่นส่งมาให้เพราะว่าแอดลงเบอร์โทร เข้ากลุ่มฟรีนะ <coughs> คันมันเข้ากลุ่มก็เข้าฟรีพี่น้องบ่ได้เสียเงิน พี่น้องลางคนเพิ่นก็อยากแบ่งปันเนาะพี่น้องอยากแบ่งปันแนวทาง เพิ่นก็ส่งมาให้ วิ่งลูดบนล่างศูนย์ สอง ศูนย์กับ เป็นเน้นที่ศูนย์
เปลี่ยนนอนอยู่ทางนอกทางไหนวะ
ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าเอาเพิ่น เพิ่นคือขามศูนย์แปดถ้าพี่น้องมักศูนย์แปดก็จัดได้เด้อ ศูนย์แปดนะเพิ่นขามศูนย์แปดเด้อ ศูนย์แปดมันคือบนบ่จับนะ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองเก้าแสดงว่าเลขเพิ่นนี่บ่บ่มีแปดพี่น้อง อันนี้ศูนย์แปดก็บ่มี อันนี้สองแปดก็บ่มีขามมาสองเก้าเลยเด้อพี่น้องเด้อ แสดงว่าเลขเพิ่นบ่ติดแปดเลย ส่วนเลขสามตัว หก ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า ติดศูนย์อย่างเดียวเลย ติดศูนย์อย่างเดียวเลยเลขสามตัวก็ได้ เพิ่นเน้นในสองคู่พี่น้อง เพิ่นเน้นศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าพี่น้องอย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างไปกลับ เน้นติดศูนย์อย่างเดียวเลย มันคือสิมักแห้งแต่ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ อันนี้คือลาวพัฒนาเลขมีที่มา วันจันทร์มื้อแรกนี่บนล่างเพิ่นให้ศูนย์ กับสองเพิ่นเน้นศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า สองห้าสองหกสองเจ็ดสองเก้า เพิ่นเน้นศูนย์เจ็ดกับศูนย์เก้า เลขสามตัวนี่หกศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เก้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอครับผมถ้ามักขจัดตะขัดกับบ้านได้ ขอบคุณอาจารย์ในไลน์ครับผมคอยพี่น้อง พวกมันนี่แห้งปังๆกัน <coughs> มาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม